ปัญหาการเงินครับพี่น้อง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ตื่นเช้ามาเนี่ยอยู่บ้านเฮาเนี่ยครับพี่น้อง เงินมันไหลออกหรือไหลเข้านะ เดือนหนึ่งนี่มันมีค่าใช้จ่ายหลักๆที่ต้องเสียแน่ๆนี่จักบาท สิ่งของที่ไม่จำเป็นสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยตัดออกให้หมด วิธีการที่นอนคือหารายได้เพิ่ม ไปกู้หนี้ใหม่มาใส่หนี้เก่าเนี่ยบ่แม่นนะครับวิธีการนั้นไม่ถูกต้อง เริ่มจดบันทึกทำบัญชีรายรับรายจ่ายพี่น้องก็จะเห็นสถานะการเงินของครัวเรือน ตัดออกในสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ส่วนมากแล้วก็ที่ตื่นขึ้นมาก็เสียเงินเลยครับ เขาเรียกว่าเสียเงินตั้งแต่นอนหลับก็เสียเงินด้วย
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุมเจ้า
สุขีมันเสมอมั่นเครือเก่าครับพี่น้อง คันบ่เห็นหน้าพวกเจ้ากินข้าวก็บ่ลงครับ สิบนิ้วน้อยๆคุณผู้ค้าบ่าวผือกราบสวัสดีพี่น้องปองปายสมองสุบอนสุแจเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับ บ่าวผือ อยู่บ้าน บ่ได้ไปเลาะทางใดครับพี่น้องเพราะว่า เจอพิษโควิด สิบเก้า ครับพี่น้องอยู่บ้านหมู่บ้านบ่าวผือมีคนติด เอ่อเชื้อโควิดทางการเพิ่นก็เลย ประกาศล็อกดาวน์ครับ ห้ามบุคคลในหมู่บ้าน ออกนอกบ้านและห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาในหมู่บ้านของบ่าวผือ เพราะนั้นก็เลยต้องอยู่แต่บ้านครับบ่ได้ออกไปไสแล้วก็รอแต่ถุงยางชีพครับพี่น้อง ก็เลย ถือโอกาสนี้อัด คลิปสั้นๆ เว้าจาภาษา บ่าวผือบ้านๆให้พี่น้องเฮาฟังกัน มื้อนี้สิเว้าเรื่องของ หนทางการหลุดพ้น ปัญหาการเงินครับพี่น้อง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ในครัวเรือนครับพี่น้องเฮาสิเฮ็ดจั่งใด อันดับแรกก็ต้องถามพี่น้องเฮาว่าตื่นเช้ามานี่อยู่บ้านเฮานี่ครับพี่น้อง เงินมันไหลออกหรือไหลเข้า ตื่นเช้าขึ้นมานี่ อยู่บ้านเฮานี่อยู่ครัวเรือนเฮานี่มันเสียเงิน หรือมันได้เงิน ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยเงินมันไหลออกจากกระเป๋า ไปสู่กระเป๋าคนอื่นหรือว่าเงินผู้อื่นมันไหลมาสู่กระเป๋าเฮา นะครับพี่น้องเคยสำรวจบ่ครับ เคย ลอง สำรวจเจ้าของสำรวจในครัวเรือนเจ้าของบ่ว่า แต่ละมื้อ เงินมันไหลออกหรือมันไหลเข้า เรามีรายได้หรือเรา มี รายจ่ายเพราะนั้นแล้วลองสำรวจเบิ่งครับพี่น้อง แล้วก็พี่น้องรู้บ่ว่าอยู่บ้านเจ้าของนี่ อยู่ในครัวเรือนเฮานี่ มีกี่คน แล้วก็ มีรายได้กี่คน ไม่มีรายได้กี่คน หาหมายความว่าหาเงินเขาหมู่บ้านเขาบ้านนี่ จักคนแล้วก็ คนที่บ่ได้มีรายได้แล้วก็อยู่ในบ้านนี่จักคน นั่นหมายความว่า มีคนหารายได้อยู่ สองแต่ มีคนช่วยใช้จ่ายมากกว่าสอง ก็ต้องไปคำนวณเบิ่งว่า มันพอหรือไม่พอ แล้วก็พี่น้องรู้ว่าว่า ครัวเรือนของเรานี่มีรายจ่ายประจำเดือน ที่ต้องจ่ายแน่ๆนี่ หรือประจำวันที่ต้องจ่ายแน่ๆนี่ มีค่าอะไรบ้าง พี่น้องเคยรู้บ่ เคยสำรวจบ่เคยจดบันทึกบ่เคยจำได้บ่ว่า เดือนหนึ่งนี่มันมีค่าใช้จ่ายหลักๆที่ต้องเสียแน่ๆนี่ จักบาท เคยสำรวจบ่ครับทุกอย่าง และก็สุดท้ายครับ ภายในครัวเรือนของพี่น้องเคยจดบันทึกรายรับและรายจ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือน อย่างละเอียดหรือไม่ ครับเป็นว่า นะครับนี่คือสิ่งหลักๆที่ เราจะหาทางหลุดพ้นปัญหา เงินบ่พอแล้วก็เป็นหนี้เฮ็ดหยังก็บ่รวยจักเทื่อครับพี่น้องนะครับก็คือการเริ่มต้นด้วยการสำรวจรายจ่ายนะครับ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือน และก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องผมว่า แต่ละคนที่อาศัยอยู่ในบ้านของเรานี่ครับมีรายจ่าย แต่ละคนนี่ อีหยังแน่ในแต่ละมื้อนะครับให้พี่น้องลองไปสำรวจเบิ่งครับ ลองไปคำนวณเบิ่งค่าใส่ใจ ค่าหัวแต่ละคนแต่ละคนที่อยู่ใน ในครัวเรือนนั่นนะ มันมีค่าใช้จ่ายอะไรมั่ง มัน balance กับรายรับที่เราได้หรือไม่ในแต่ละวันในแต่ละเดือน เพื่อเราจะทำการลดรายจ่าย ที่ไม่จำเป็นออก เพื่อให้มันมีเงิน เหลือจากรายรับมากขึ้นเพราะนั้นแล้วที่สำคัญก็คือสำรวจนะครับว่ารายรับเรามาเท่าไหร่แล้วก็รายจ่ายในแต่ละเดือนเท่าไหร่ แล้วเราก็เริ่มจดบันทึก ค่าใช้จ่ายสิ่งของที่ไม่จำเป็นสิ่งของที่ฟุ่มเฟือยตัดออกให้หมดเราจะได้เห็นว่า รายจ่าย รายรับแน่ๆเราจะได้เข้ามาในแต่ละเดือนเท่าไหร่แล้วก็รายจ่ายที่จำเป็นจริงๆสำหรับในการดำรงชีวิต มันมีจักบาทแท้ แล้วหลังจากนั้นครับพี่น้องก็ต้องเมื่อเฮาสำรวจ รายรับรายจ่ายที่แน่นอนในแต่ละเดือนแล้วครับพี่น้อง ถ้ามันยังไม่พอกับ รายจ่ายในแต่ละเดือนนี่ มันยังชักหนาบ่ถึงหลังนี่ครับพี่น้อง นั่นแสดงว่าเราจะต้องใช้วิธีการ หารายได้เพิ่ม นะครับ วิธีการที่แน่นอนคือหารายได้เพิ่มเพื่อ มาใช้จ่ายให้มันเพียงพอ แต่ว่าบ่แม่นว่า เป็นหนี้อยู่หรือไปยืมหนี้ ไปกู้หนี้ใหม่มาใส่หนี้เก่าเนี่ยบ่แม่นนะครับ วิธีการนี้ไม่ถูกต้อง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ววิธีการที่จะลดรายจ่ายก็คือการหารายได้ เข้ามาเพิ่ม เติมรายได้ที่เรายัง ไม่พอกับ รายจ่าย อันนี้เป็นหลักการง่ายๆครับพี่น้อง แต่ว่าก็เฮ็ดบ่ค่อยได้ครับ แต่ถ้าพี่น้อง เริ่มจดบันทึกทำบัญชีรายรับรายจ่าย พี่น้องก็จะเห็นสถานะการเงินของครัวเรือน แล้วก็จะทำการแก้ไขนะครับ ลองสำรวจดูว่าเงินนี่มันไหลออกจากบ้าน ไปกับอะไรบ้างนะครับ ในสิ่งที่ไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเรารู้ว่ารายรับรายจ่ายของ ของเราเข้ามาเท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะเห็นสถานะการเงินและโอกาสที่จะรอดพ้นจากการ เป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ มีเงินใช้จ่ายอย่างพอเพียง พยายามลด ในสิ่งที่ ไม่จำเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือย ตัดออกในสิ่งที่ไม่จำเป็นต่อการดำรงชีพ ครับ แล้วก็เพิ่มด้วยการหา หารายได้เพิ่มนะครับ จากรายได้เดิมที่เรามีอยู่แล้ว นะครับ เราก็จะสามารถ มีโอกาสหลุดพ้น นะครับ ในเรื่องของ เงิน ซักหนาบ่ถึงหลังในแต่ละเดือนครับพี่น้อง สรุปหลักๆก็คือหนึ่งต้องสำรวจ รายรับรายจ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือนของครัวเรือน ต้องเริ่มจดบันทึก ทำบัญชีครัวเรือนอย่างจริงจังนะครับ เพื่อดูสถานะการเงิน สิ่งสำคัญเลยต้องจดบันทึกรายจ่าย รายรับ ให้ชัดเจนในทุกๆเดือน แล้วก็ มีระเบียบ และปฏิบัติ อย่างเคร่งครัดทุกคนในครัวเรือน ถ้าทำแบบนี้ก็มีโอกาสหลุดพ้นครับ ปัญหาการเงินได้ เร็วขึ้นแน่นอนครับ เพราะนั้นคนในครัวเรือนต้อง ลงมาช่วยกันทุกคนครับ ถ้าทำได้ครอบครัวก็มีโอกาสหมดปัญหาการเงินได้แน่นอนครับพี่น้องครับนี่คือหลักการง่ายๆแต่ว่าคนก็เฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง ส่วนใหญ่แล้วทำไม่ได้ ส่วนมากแล้วก็สิตื่นขึ้นมาก็เสียเงินเลยครับหาลางคนก็บ่แม่นเช้าแล้วครับเสียฮอดยามคืนครับเพราะว่าฝันเห็นเลขเด็ดครับตื่นเช้ามานี่ซื้อหวยครับเขาเรียกว่าเสียเงินตั้งแต่นอนหลับก็เสียเงินเขาว่าเพราะนั้นสิ่งที่ไม่จำเป็นก็ต้องลดลงนะครับค่อยๆลดลงทีละน้อยละน้อยสิ่งที่บอกมาบ่ได้หมายความว่าจะทำได้เลยนะครับแต่เราต้องปรับเราต้องปรับพฤติกรรมค่อยๆรักษาระเบียบวินัยแล้วก็ค่อยๆฝึกตัวเองไม่งั้นถ้าคุณไม่มีระเบียบวินัยแล้วก็ไม่ไม่พัฒนาตนไปในทางที่ดีทั้งๆที่รู้ว่าทำแล้วมันดีคุณก็ยังไม่ทำนี่โอกาสที่จะหลุดพ้นปัญหาการเงินนี่และมีโอกาสที่จะเป็นหนี้เป็นสินไปตลอดชีวิตนี่ลำบากแน่นอนเพราะนั้นรู้แล้วต้องทำและต้องปฏิบัติครับมีวินัยมีระเบียบในการใช้จ่ายค่อยๆเฮ็ดไปครับวันนี้ทำได้เท่านี้พรุ่งนี้ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันนะครับแล้วเราจะมีโอกาสลืมตาอ้าปากได้แน่นอนครับพี่น้องครับมื้อนี้คลิปนี้ก็นำเรื่องราวมาบอกให้พี่น้องเฮาได้ฟังเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาเว้าให้พี่น้องเฮาฟังอีกครับช่วงนี้ติดโควิดครับล็อกดาวน์ไปไสบ่ได้ครับคนหาเช้ากินค่ำลำบากครับถ้าถูกล็อกดาวน์หรือโควิดเข้ามาระบาดครับมื้อนี้ก็มาเว้าสู่พี่น้องฟังลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้บ่าวผือลาไปก่อนครับสวัสดีครับ